สวัสดีกันด้วยนะครับผม พบกับผม Natter Rex นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ SHFiguarts Ultraman Z Original ก็คือ Ultraman Z ร่างแรกอะแหละ ร่างร่างจริงของเขาอะเนาะ ก็หน้ากล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้ อ่า นี่เป็นของ เป็น <laughs> บันไดฟ้าเหมือนเดิม ด้านใต้ก็เป็นแบบนี้ ข้างหลังกล่องก็มีจะมีตัวอย่าง action นะครับ ท่าที่เป็นมีม มีมใน ในเอ่อ Voice Drama ของ Ultraman Z ตอนเขาไปฝึกวิชากับซีโร่ ก็คือไอ้นี้เอาไว้เป็นท่าแบบกวนตีนซีโร่นั่นเอง <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ท่าตั้งตั้งท่าของเขานะฮะ แล้วก็ลำแสงเซสเทียม แล้วก็โกโชวะคุดาไซวาเลโรโนอุลตร้าแมนเซต <laughs> โคตรเบียว ก็เป็นท่าตอนจะแปลงร่างนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาดูของในกล่องกันเลยดีกว่า ไปเลย โอเคครับ ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น เป็นมือแบบปกตินะฮะ แล้วก็มือตั้งการ์ด ก็คือไอ้มือเนี้ยมีในกล่องร่าง Alpha แปดแล้ว แล้วก็มือชี้ มือทำสองนิ้ว มือ มือแบบเหมือนมือ action นะครับ มือทำอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นมือแบท่าโปรดขึ้นเสียงขับขานนามแห่งเรา นั่นเอง และลำแสงเซสเทียมนะครับ แล้วก็ Color Timer ให้เปลี่ยนหนึ่งอัน แล้วก็พระเอกของงานนี้ก็คือ นี่เลย นี่ไง Ultraman Z Original นั่นเองนะครับ Ultraman Z Original นะครับ เป็น เป็นร่างแรกของอุลตร้าแมน เป็นไม่ใช่ร่างแรกดิ ต้องพูดว่าร่างจริง เออ เป็นร่างจริงของเขานั่นเอง คือ คือจะเรียกว่า Original นั่นแหละ จะต่างกับ Off Off จะเป็น Origin ก็คือ Off มันจะแบบว่าเริ่มมาตอนแรกมันยังไม่เห็นร่างจริง พอเป็นร่างจริงปุ๊บก็เรียก Origin แต่เซตเนี่ย มันโผล่มาตั้งแต่ต้นเลย ไอ้ร่างเนี้ย ก่อนจะได้ใช้อุลตร้าเซตไลเซอร์ แล้วก็แปลงร่างเป็นร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลฟา เบต้า แกมมา แล้วก็ Delta Rise Claw นะฮะ ก็คือจะรวมแล้วทั้งหมดก็คือมีห้าร่างรวมร่างนี้ด้วย เนาะ ก็เรามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ เอ้ย ไม่ อย่าเพิ่งถึงขั้นดูจุดขยับดีกว่า เรามาดูกันตรงเรื่องรายละเอียดก่อน รายละเอียดของตัว figure นะฮะ ทำออกมาได้สวยมากนะ พูดตามตรง จุดขยับคือแบบเดียวกับ Alpha แปด นั่นแหละ นี่ จุดขยับแบบเดียวกันเลย ข้อต่อ รายละเอียดตามตัวนะครับ โอ้โห ถือว่าสวยมาก เอาจริง แล้วตาเขาเนี่ยเหมือนเป็น ตาเขาจะเหมือนเป็นกากเพชรนะฮะ เป็นเหมือนกากเพชร แล้วก็ตรงเท้ามีลายสีแดง ก็หน้าตาโดยรวมเขาถือว่าทำออกมาใช้ได้ครับผม จุดขยับนะครับ เราจะมาดูกันที่ตรงหัว ตรงหัวนะฮะ คอหมุนได้ แล้วก็ตรงนี้หมุนได้ โยกขึ้นโยกลง เก็บคีบได้เหมือนเดิม อุลตร้าแมนเก็บคีบได้ ผมชอบ Slugger ของเขานะ เซต Slugger เขาเนี่ย โคตรสวยเลย แล้วก็มีอุลตร้าโฮด้วย ไอ้รูพวกเนี้ย แขน หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แขนกลางได้ประมาณนี้ ก็เกาะยกได้อีกนะ เกาะเกาะเนี่ย อืม เนี่ยดูดิ เกาะเนี่ยทำออกมาดีมาก ทำให้ยกได้เยอะเลย ข้อศอกพับได้ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีข้อ อ่า ไบเซปก็จะหมุนได้ประมาณเนี้ย ได้แค่นิดนึง แล้วก็แขนตรงเนี้ย อุลตร้าแมนทุกตัวมันจะมีหมดเลย ก็คือหมุนได้ แต่เซตนี้ฟรีมากเลยนะ ดูดิ เออ ฟรีมากๆเลย มือก็หมุนได้ครับ นี่ ตรงเอว โยกขึ้นโยกลง ซ้ายขวาหมุน ตรงเอวท่อนล่าง โยกขึ้นโยกลง ซ้ายขวาได้นิดนึง ส่วนขาเนี่ยก็ดึงข้อต่อลงมาได้นะ คือปกติมันจะเก็บไว้อย่างนี้ มันจะเก็บแบบสุดเลยอ่ะ มันก็แบบดึงได้ เนี่ย ของเซตดึงได้ คือดึงข้อต่อลงมาได้นิดนึง เพื่อให้แบบเข่าขามันไม่ ไม่ ไม่ ไม่ชนกับตรงเนี้ย ตรง ตรงข้างช่วงเนี้ย ก็ยกได้ประมาณนี้ พับได้ประมาณนี้ แล้วก็เท้า นี่ ข้อเท้าก็บิดได้เนาะ แล้วก็นี่ อู้แน่นมาก อืม ขากลางได้ประมาณนี้ นี่ผมดึงก่อนนะ ต้องดึงก่อน ไม่ดึงขูดจริงๆนะ พูดเลย ข้อต่อแน่นจัด นี่ ขากลางได้ประมาณนี้ อืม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  เอาข้างนี้ดีกว่า สบายกว่าเยอะ เออ ขาข้างเมื่อกี้แน่นมาก อ่า จุดขยับทั้งตัวก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ วิธีเปลี่ยนมือผมก็อาจจะไม่ไม่ไม่ทำอ่ะเนาะ เพราะว่ามันก็ซ้ำๆกับทุกคลิปละ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนยังไง เรามาดูวิธีเปลี่ยน Color Timer ดีกว่า Color Timer เนี่ย ใช้วิธีการดันนะ ดัน ดัน เอานิ้วกดตรงเนี้ยข้างล่างดันแล้วดันขึ้น แล้วก็เปลี่ยนสลับกันผมขี้เกียจหยิบอันสีแดงมา <laughs> เป็น channel ที่กล้าพูดเนาะว่าขี้เกียจ นี่อันสีแดง มันเป็นสีชมพูอ่ะ ก็นั่นแหละ เรามาดูพระเอกของงานนี้กันเลยดีกว่า เอฟเฟกต์ลำแสงซิสเทียมนั่นเอง นี่ดู นะ มีแฉกด้วย แหลมมากเลยนะ อันตราย อันตราย อย่าไปแบบว่า ไปแกล้งเคาะใส่หน้าคนนะ เจ็บนะเนี่ย มันแหลมมาก ก็เดี๋ยว วิธีใส่อ่ะ ก็คือเราต้องเนี่ยถอดอันนี้ก่อน ถอดมือก่อน นี่ผมสอนวิธีใส่เลยนะเนี่ย ถอดก่อนแล้วเราค่อยๆดัดเอาไว้ดีๆนะ เราดัดมือเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ เวลาเสียบจะได้แบบง่ายๆ นี่ เขามีรูตรงนี้ด้วยนะ เอาไว้สำหรับรองมืออะ เอาให้มือมันรองอะ ลำแสง มันถือว่าดีนะ ลำแสงมันได้ไม่ ไม่ ไม่ร่วง ค่อยๆใส่เข้าไป นี่ ได้แล้ว ลำแสงเซเทียม อ่ะ ลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยนมือ ลืมเปลี่ยนมือ อือ มือแน่นมาก เอาตรง ข้อต่อแน่นมาก อ่า นี่เราได้มือมาแล้ว อืม นี่ มือ ตั้งฉากครับ เราก็ยกอันนี้ แล้วก็ ดัน ดันตรงใบ ไอ้นี่ bicep มานิดนึงนะ เอ้ย ไม่ใช่ bicep ดิ butterfly joint เนี่ย ให้มันดันมาข้างหน้าเนี่ย เนี่ย เห็นปะ ไอ้ตรงนี้ก็ทำด้วยนะ นิดนึง อ่า เราก็เสียบเลย ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้อุลตร้าแมนเซตปล่อยแสงเซสเทียมนะฮะ นี่คือมันมีมือช่วยประคองอ่ะ ผมรู้สึกว่าเออโอเค ลำแสงได้ไม่ตก นี่ข้างหน้าเป็นตัวนี้อย่างนี้เลย ชอบนะ ในการวาดลำแสงเนี่ย ก็มีประมาณนี้แหละครับของในกล่อง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแอคชั่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ figure ตัวนี้นะครับ สำหรับผมนะครับผมให้คะแนนประมาณ เก้าเต็มสิบคะแนนเลยอะ เพราะว่าผมชอบตรง เออ มันเล่นมัน เล่นสนุก ไม่เหมือนกับทีก้า ทีก้าเนี่ย คือ อ่ะ ไปดูช่องอื่นก็ได้ ผมไม่มี <laughs> แต่ผมเห็นของพี่หนึ่งแล้ว ของพี่หนึ่งช่อง อาร์ เอฟ ศูนย์ นะ แล้วก็ของคนอื่นๆนะ มันทีก้าคือมันดูแล้วมันไม่มีความเป็น action figure อ่ะ มันเล่นแล้วมันไม่สนุกอ่ะ พอเราเออมาเล่นตัวเนี้ย เดี๋ยวเราเล่นลายอื่นตัวอื่นๆในลายอุลตร้าแมนเนี่ย มันเล่นสนุกไง และตัวเนี้ยคือจุดขยับ action มันมาก แล้วก็มีการแก้ไขแบบว่าการการถลอก การสีกันตรงเนี้ย คือเขาเขาเตรียมเตรียมการมาดีอ่ะ คือแบบให้การดึงขาลงมาแล้วก็นะ ให้มันแบบว่าไม่ถลอกอ่ะ ซึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ผมให้เก้าเต็มสิบไปเลยสำหรับตัวนี้ เย้ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Natter Rex นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้